สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มารับคอมที่ iHAVECPU สาขาสาย4นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าร้านเลยครับคนดูไป
อันนี้เราสั่งประกอบไว้ใช่ไหมฟิวจ็อบ
ใช่ครับผม
เราสั่งประกอบคอมไว้นะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้เรามารับ สั่งไว้2 วันแล้วครับผม
ขอให้มารับวันนี้นะ
ก่อนไปรับชมนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูที่ร้านกันครับผม
ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้าน
ก็เดี๋ยวเราจะเดินกันเข้าไปข้างในนะครับผมฟิวจ็อบ
เราอยู่ที่ iHAVECPU สาขาสาย4นะครับผมวันนี้เรามารับคอมแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในกัน
โอเคครับผม
โอเคครับตอนนี้ก็ถึง iHAVECPU สาขาสาย4แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเข้าไปรับคอมด้านในเสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกมาถ่ายด้านนอกให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคไหม
โอเค
วันนี้ก็รอเข้ามาด้านใน ร้าน iHAVECPU แล้วนะครับผมก็รอคอมประกอบอีก1ชั่วโมง ว่าเรา จัดเซตไว้เมื่อวันอาทิตย์ตอนกลางคืนครับเย็นๆแล้ว แล้วก็วันนี้เราก็ขอให้เรานัดมารับวันนี้ เป็นวันอังคารตอนบ่ายๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จ ก็เลย นั่งรออีก1ชั่วโมงตอนนี้เขากำลังประกอบอยู่ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันตอน ประกอบเสร็จเลยโอเคไหมคุณดูไป
โอเคเดี๋ยวระหว่างรอให้ชมบรรยากาศในร้านพลางๆ
ให้ชมบรรยากาศรอ
ประมาณนี้นะครับอันนี้ที่สาขาสายสี่
ซื้อเก้าอี้ใหม่ไหม นั่งหลังนุ่ม
โดยรวมฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมของเคส หลากหลายนะครับ ใคร บรรยากาศโดยรวม ก็จะประมาณนี้ครับผม
ซื้อเองได้ปะ ตอนนี้เราก็รับคอมมาจากร้าน iHAVE เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเรา เอาของขึ้นรถแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวเราไป unbox กันที่บ้าน
เดี๋ยวดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ
โอเคไหมครับคนดู
เลย
ตัวนี้เป็นจอแล้วก็เครื่อง ตัวนี้ก็เป็นพวกกล่องอุปกรณ์ที่แต่ว่าเครื่องเขาประกอบมาในนี้แล้วแล้วก็พวกนี้เป็น ของแถมเสื้อ iHAVE นี้เดี๋ยวค่อยไป unbox กันที่บ้านแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านครับคนดู
เจอกันที่บ้านครับผม
ไป
นี้นะครับก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับผม อุปกรณ์ที่มีก็จะประมาณนี้นะผม
มีถ้านี้เราจัดเซตคอมแล้วก็ เราซื้อจอด้วยครับผม ถ้าเราจัดเซตคอมแล้วก็ จัดเซตคอมใช่ไหมแล้วก็เราซื้อจอจากร้าน iHAVE ด้วย เราจะได้เซตของแถมมาเป็นพวกคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังนะครับผมแล้วก็ มีของแถมอื่นอีก เยอะนะครับผมมีพวกเสื้อ มีสติก
ได้ครบเลย
เกอร์มี
นี่ครับจอ
ตัวต่อ Wi-Fi นะครับประมาณนี้นะครับผม
ติดจอ
แล้วก็เดี๋ยวเราขอ
ประกอบเลย
unbox กันก่อนนะครับผม
ประกอบก่อน เราจะแกะเลยนะแกะประกอบเลยด้วย ตัวนี้เป็นกล่อง CPU ใช่ไหม
คว่ำ วิธีการแกะคว่ำ โอเค เรียบร้อยตั้งเครื่องได้แล้วตั้งเครื่องได้แล้ว
เอาขาออก ชึบ เดี๋ยวนะ โอ
เรียบร้อยครับคุณดูตัวเครื่องสวยงามดี
้ อยู่ท่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวตอนนี้ก็ฟิวจ็อบก็จะแกะจอนะผม จอตัวนี้เป็น กี่นิ้ว
24
จอ24นิ้วนะครับเป็นจอโค้งใช่ไหม ตัวนี้เป็นจอโค้งนะครับ24นิ้ว เดี๋ยวแกะแล้วดูกันครับตอนแกะ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นจอโค้งนะครับผมสวยงามครับผม เดี๋ยวเราประกอบใส่ขาก่อนนะครับผม
ลื่นๆเลย
ตอนนี้ก็ประกอบ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ เขี่ยให้ดู
เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับผม
นี่
ตัวนี้ใช้เป็นของที่ อันนี้คือเป็นหน้าจอซื้อหน้าจอมาเครื่องมาแต่ว่า เมาส์คีย์บอร์ดเป็นเมาส์คีย์บอร์ดที่แถมมานะครับผมของ iHAVECPU เลยเพราะว่าเรายังไม่มีงบที่จะซื้อเป็นตัวอื่นนะครับเราก็ต้องใช้เป็นตัวนี้ไปก่อนนะครับคนดูนี่ก็ประมาณนี้เลยครับลื่นๆเลยครับคนดูนี่ ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ตัวเครื่องก็สเปคก็เป็นที่ผมจัดมานะครับผมเป็น
เดี๋ยวให้ดูเฟซ
i5 13500 แล้วก็การ์ดจอเป็น RTX 3050 นะครับผม ประมาณนี้ครับคนดูครับ
โอเค ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม
ฝากไว้ด้วยครับร้าน iHAVECPU นะครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับผม ร้าน iHAVECPU สาย4นะครับผม
สาย4
โอเคสำหรับคลิปนี้
ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ